สวัสดีครับ วันนี้ซะป๊ะ เชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะไปมาแอ่วงานนะครับ งานนี้ชื่อว่างานไชน่าทาวน์นครเชียงใหม่นะครับ งานนี้จัดที่กาดหลวงนะครับ บริเวณงานนี่ก็ ที่เข้างานนี่ก็ชื่อว่าตอกหล่อโจ้นะครับ วันนี้วันที่สิบเก้านะครับ วันนี้เป็นวันตรุษจีนเลยนะครับ ปีนี้รู้สึกว่า นักท่องเที่ยวจะหนักเลยนะครับ ร้านค้าต่างๆนะครับ ก็ตกแต่งด้วย โคมแดงนะครับ หรือก็ว่าสีแดงนะครับ สีแดงนี่เป็นสี มงคลของชาวจีนนะครับ
ฟังว่าฟังแล้วเหรอ ฟังหรือเปล่า โอเค นะ ใจเย็นๆจะฟังหรือเปล่า ฟังนะโอเค
บริเวณหน้าแดงก็จะเป็น ศาลเจ้าครับชื่อว่าศาลเจ้า
อ้าวเชิญ
กวนอูนะครับ ตอนนี้เปิ้นกำลัง
อ๋อ
จี้ประทัดนะครับ หรือว่าจี้ ประทัด
เฮ้ย ปังปังปัง
เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ เสียงประทัดหรือว่าเสียงประทัดนะครับ
โอ้โหปังนะครับปังปังเลยครับปัง
小子那个眼泪，张开嘴巴，闭着眼睛，我
เนี่ยครับ
爱
โอ้โห
我爱。
ไปบริเวณ ศาลเจ้านะครับไปเป็นที่ออกมา ไหว้ขอพรกันนะครับ
โอ้ ปังแล้วครับปังแล้วครับ ปังไหมปังไหมปังนะ ปังเลยโอเค โอเค
บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นเทพเจ้ากวนอูนะครับ
โอ้ ปัง ปัง ได้ ปฏิบัติ เฮ้เฮ้เฮ้
ปังปังปัง ก็จะมีจุดถ่ายรูปตัวนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับ ถือว่าคนนักเลยนะครับวันนี้
เดี๋ยวเลยแฮมซาวบาทเดี๋ยวพี่เอา เอาแล้วไข่ลูกแจ เต้นมาเลยไทยต่อ
โอ้โห ร้านทองนะครับ ตกแต่งนะครับ ก็โคม โคมจีนนะครับ
Oh yeah, it looks very nice. Yes.
ที่นกไปงานเลี้ยง
I'm gonna try. I bought a rope. เดินร่างกายด้วยไปง่ายที่สุดแล้วก็คุณ
ชอบมาไม่ชอบมา
ห้า ใช่ไหมคะแค่นี้ไม่หรอกสี่แก้ว
ตัวด้านหน้านี่ก็จะเป็นจุด ถ่ายรูปนะครับ
จานไม่ได้สวยนะ จ้าเดี๋ยวมายืนตรงนี้
ใครจะมาลงเรียน
มันมันจะขึ้นนี่แหละกะ
ตรงแรกก็จะเป็นการ แสดงการเชิดสิงโตนะครับ อ่า น่าน่าจะจบแล้วนะครับ คนเยอะเลยนะครับ เราจะเข้าไป ถ่ายใกล้ๆได้นะครับ
Well, I'm gonna stay right here.
คนดักกระดานะครับ ที่ชมการแสดงเชิดสิงโตนะครับโอ้ เบียดคือเบียดเบียดกันดักเลยนะครับ ส่วนเวทีด้านหน้านี่ก็ จะมีการแสดงนะครับ คือตอนนี้นักท่องเที่ยวก็คือ เต็มหมดเลยนะครับ
มีอย่างกิน
คือ ต้องขออภัยนะครับถ้าว่า
ด้วยค่ะ
ถ่ายคลิปบรรยากาศได้แบบหมดนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่คือการแสดงนะคะม่านจิงฟานจากสถาบันกงจือค่ะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะนี่คือ original จากประเทศจีนเลยนะคะสวยงามเลยทีเดียวนะคะมามอบความสุขความสนุกสนานให้กับพวกเรานะคะในเทศกาลของวันตรุษจีนแบบนี้นะคะไชน่าทาวน์เมืองเชียงใหม่ค่ะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะในช่วงนี้ทักทายทุกท่านนะคะเข้าสู่บรรยากาศในช่วงเย็นๆหัวค่ำหัวค่ำแบบนี้ค่ะเพราะวันนี้เองอีกสักครู่หนึ่งด้านบนเวทีจะพาทุกท่านนะคะมารับชมการประกวดปีหมวยสวยเก่งประจำปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นนะคะเราจะ
Mooie plek waar die draken kunnen, alhoewel.
พบกับ ความสุขความสนุกสนานในรูปแบบของเสียงเพลงจากวงคุณและปิดท้ายค่ำคืนนี้กับการประกวดมิสเตอร์ไชน่าทาวน์เชียงใหม่สองพันยี่สิบห้า
บ่ายสอง ไปไปสองออนจอเนี่ยเออคนไลค์ครับ
นะครับสำหรับบรรยากาศก็ เอ่อประมาณนี้นะครับ อาจจะถ่ายได้หมดเพราะว่าวันนี้คนมันนักขนาดเลยครับ คนมัน เยอะมากเลยครับวันนี้ อาจจะเก็บบรรยากาศได้ไม่หมดนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันตัวนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ